สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะคะ เพราะว่ากบเข้าสวนค่ะหลังจากกลับมาจากเที่ยว อยากบอกว่าดีใจยิ่งกว่าถูกหวยก็ปลูกมะกรูดเกิดนี่แหละค่ะ มะกรูดเนี่ยหายากมากเลยนะคะที่ต่างแดน ที่เบลเยียมถ้าต้นมะกรูดที่เขาขายกันกบเห็นนะคะ ปลูกได้ห้าปีเขาขายกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ตกปีละสิบบาทเลยนะ ดูสิ กบปลูกไว้ตั้งแต่ตอนที่จะไปเที่ยวปรากค่ะ ดูสิ ประสบความสำเร็จนะคะ เกิดทั้งหมดน่าจะประมาณสิบห้าต้นแล้วค่ะ จากที่นับได้ ทั้งๆที่บางเมล็ดเขาก็เป็นเม็ดเล็กๆแบบรีบๆนะคะ ดูสิ แข็งแรงนะเนี่ย ดีใจมากเลยค่ะ กลับมาเห็นผักเกิดนะคะ เช้านี้ก็จะเป็นอาหารมื้อแรกนะคะ อุ้ยไม่ใช่เช้าสิเที่ยงเที่ยง เที่ยงวันนี้จะเป็นอาหารมื้อแรกที่เรากลับมาจากเอ่อเที่ยวนะคะ กลับมาจากเช็คเนาะ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย คุณสามีก็ไม่หยุดนะคะ โน่นตัดหญ้าตั้งแต่เมื่อวานละ แล้วก็ลุยทำเล้าไก่ให้กบค่ะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะ ไม่หยุดนะคะ อาหารมื้อแรกที่เราทานก็คือสามีกบคิดถึงอาหารไทยค่ะ ลาบค่ะลาบ คิดถึงลาบหมูวะซ่านอยากกินอาหารไทยนะคะ ไม่คิดถึงขนมปังเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวลวกเนื้อก่อนนะคะ เนื้อเอ่อเป็นลาบไก่ก็ไม่เอานะ ไปที่ที่นู่นนะมีมีเอ่อร้านอาหารไทยเนาะเขามีลาบไก่ไม่สั่งค่ะ ไม่กิน อยากกินแต่ลาบหมูค่ะ เดี๋ยวให้เนื้อสุกก่อนค่ะ กบก็จะทำไข่เจียวด้วยค่ะ เตรียมไว้ แล้วก็จะอุ่นแกงขี้เหล็กแดนดีไลออนฟันสิงโตของตัวเองนะคะ ก็มีแค่นี้ละค่ะ เพราะว่าฝนตกอยากกินบาร์บีคิวก็ไม่ได้กินค่ะ มีอีกเมนูนึงค่ะ จะทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ก็เอาไปเอ่อใส่ไมโครเวฟเพื่อที่ละลายน้ำแข็งก่อนค่ะ แล้วก็จะได้เอาไปหมักแล้วก็ทอดแซ่บๆค่ะ นี่อะไรครับคุณสเปโร่ใส่ข้าวคั่วเยอะๆ จะได้หอมๆสามีกบนี่ชอบเปรี้ยวๆค่ะ บีบมะนาวใส่ ผักวันนี้ได้มาจากสวนเลยนะคะ พวกต้นหอม ใบสะระแหน่คือเขาแบบโตเต็มที่แล้วนะคะ กลับมาจากเที่ยวนะ เจอผักในสวน อู้ตกใจเลยค่ะ ทั้งพริกทั้งอะไรแบบออกดอกแล้วอะดอกไม้ในสวนยิ่งสวยค่ะแบบทุกมุมในสวนเลยนะคะ มีแต่ดอกไม้ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ลูกโดดนะคะ โอ้ยสะใจหอมมาก นี่แหละ หมูนี่ครึ่งโลนะคะ เดี๋ยวคุณสามีกินหมดชัวร์ค่ะ ฝรั่งนี่กินแต่กับเนาะ <laughs> วันนี้กบก็หุงข้าวปกติเนาะ หุงข้าวลาบหมู แกงขี้เหล็ก แล้วก็ไข่เจียวหมูทอดด้วย อุ้ยแซ่บๆค่ะ แซ่บๆ ฝนตกค่ะที่เบลเยียม นกค่ะนก นกตัวใหญ่เลยค่ะ อยู่ในสวน บินลงเมื่อกี้ แมวกำลังจ้องอยู่ จะมากินปลาเราค่ะ อุ๊ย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 นั่นข้างดอกไม้สีชมพูนะคะ เห็นกบแล้ว ตาเขาดีมากเลย เอาละ ย่อง ย่อง แมวแจ็คอยู่ไหนเนาะ แมวแจ็คเนี่ยวิ่งไล่เลยนะนี่ ฉันอยู่นี่ <coughs> ไปแล้ว <laughs> สเปโร่อยู่บนโต๊ะ มอง โอ้ยสเปโร่ เธอนี่ ไม่มีปฏิกิริยา อืม หันมามองแม่ หนูทำไมไม่กระโดดงับเลยลูกฮะ ฮะ หรือว่ากลัวนกงับหนู พี่แจ็คนี่เขาไม่กลัวนะเนี่ย พี่แจ็คอยู่ในบ้านเลยไม่เลยไม่เห็นไม่ได้ fighting กัน ไปแล้ว นกอะไรไม่รู้ นกกระสาขายาว ดูบรรยากาศค่ะ วันนี้มืดมาก มืดครึ้ม เดี๋ยวฝนก็ตกค่ะ หนาวด้วย กบก็เลยเก็บผักเก็บต้นไม้เข้าบ้านก่อน ขยันมากแท้เนาะ นกกระสาขายาวนี่ จะกินให้ได้บ่วันนี้ฮะ สวยเด้อล่ะเนาะ ภาพแบบเนี้ย <laughs> สตาร์ฟไว้อย่างนั้นแหละ อย่ากระดุกกระดิกนะ โอ้โห ทำเป็นหุ่นปั้นเลยอ่ะ โอ้ นิ่งมาก อันนะ เราจะลองก้าวขา หนึ่งก้าว อ่ะ จะไปไหม มาแล้ว มาแล้ว เออ เริ่มรู้แล้ว ก้าวที่สอง อ่า ไม่อยู่แล้ว ก้าวที่สาม ไปแล้ว <laughs> น่าจะแน่ใจ โอ้ย ไปอยู่ข้างบน นั่นต้นไม้ของเพื่อนบ้าน อ๋อ ไปจอบไปจอบไปจอบอยู่ตรงนั้น ไปจอบคอยกินแล้วใช่ไหม บ้านของเพื่อนบ้านมีปลาคาร์ฟเหมือนกันค่ะ มีบ่อแบบมีน้ำตกยาวเลยเหมือนกัน เอ้า โอ้โห อยู่บนต้น น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสหรือต้นสนนี่แหละ อืม คือกล้ามาผู้เดียว อยู่เมืองไทยเจ้าเป็นนกย่างเลยนะเนี่ย อืม ไม่เห็นนกสีชมพูฉันเหรอ เธอไม่กลัวนกสีชมพูฉันใช่ไหม กบลืมให้ทุกคนดูค่ะ นี่เป็นเอ่อต้นฟันสิงโตที่กบได้ตากก่อนที่จะออกไปเที่ยวปรากนะคะ พอดีว่าพยากรณ์อากาศแล้วมันไม่มีฝนก็เลยตากทิ้งไว้เลยค่ะ กลับมากรอบเลยค่ะ แล้วก็สองกระด้งน่ะ ได้แค่ถุงเดียวนี้นะคะ ก็จะให้คุณสามีทำสติกเกอร์ติดแล้วบอกว่าเป็นชานะคะ ถ้าเกิดมันผ่านตมได้กบก็จะเอาไป ถ้าเกิดว่ามันมันผ่านไปไม่ได้กบก็จะเอาทิ้งเลยละค่ะ เนาะ หอมมากค่ะเนี่ยขนาดอยู่ในถุงนะคะ จะเอาไปฝากคุณแม่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมกบไม่รู้ว่ามีใครเคยเอาไปที่เมืองไทยหรือเปล่านะคะ เคยมีคนบอกกบบอกว่าเออมันเอาไปได้ ถ้าเป็นชาไม่เป็นอะไร เออกบก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านไหมเนาะนี่แหละค่ะ ฮัสกี้ แจ็คกลัวเหรอลูก มาทำอะไร ฮะ โอ้โห ยังกับหมาป่ามาจากไหนเนี่ย กัดไหมเนี่ย เอ้ย มาได้ยังไงเนี่ย แจ็ค แจ็คกลัวเหรอลูก แจ็คเข้าบ้านก็ได้นะ เข้าบ้านก็ได้นะลูก สีเหมือนกันเลยหึเข้าบ้านได้นะ ไหนล่ะสเปโร่ ตาเหมือนหมาจิ้งจอกมากเลยอะ พี่ไซ พี่ไซเจ้ามาแต่บ้านใด ฮะ มาแอบกินกระดูก หมู อืม มองหน้า ดูไม่ออกว่าเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับน้องหมาของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวกบจะปลูกผักต่อค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย